เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกรจ่ายส่วนต่าง ประกันราคาข้าวงวดที่ เก้า ล่าสุดนะคะ เงินประกันรายได้เกษตรกรเคาะเงินส่วนต่างประกันราคาข้าวงวดที่ เก้า มาแล้วนะคะ เกษตรกรชาวนาตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้แล้วที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ นายธีวริศพรพันธวิทย์นายกสมาคมส่งเสริมเกษตรกรชาวอีสาน และในฐานะคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างราคาให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกสี่ทับหกห้า รอบที่หนึ่ง ได้เปิดเผยว่าวันนี้โครงการประกันรายได้ข้าวมาถึงงวดที่ เก้า แล้ว ให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆนะนะความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนี้นะคะ สำหรับการชดเชยส่วนต่างประกันราคาข้าวระหว่างราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ราคาข้าวชนิดต่างๆย้อนหลัง เจ็ด วันทำการ ก็คือ ยี่สิบสองถึงสามสิบ ธันวาคมนะคะ ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ประมาณการชดเชยรายได้ให้แก่เกษตรกรที่แจ้งวันเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ สามถึงเก้า ธันวาคม หกสี่ วงเงิน เจ็ดร้อยเก้าสิบจุดสองสอง ล้านบาทนะคะ มาดูรายละเอียดของงวดที่ เก้า กันนะคะ หนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลิชดเชยส่วนต่างตันละ สามพันแปดร้อยห้าสิบจุดเก้าสี่ บาท สอง ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ชดเชยส่วนต่างตันละ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเก้าเจ็ด บาท สาม ข้าวเปลือกเจ้าชดเชยส่วนต่างตันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสามจุดหนึ่งสาม บาท สี่ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีส่วนต่างตันละ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหกหนึ่ง บาท และ ห้า ข้าวเปลือกเหนียวส่วนต่างตันละ สามพันห้าร้อยห้าจุดศูนย์หนึ่ง บาทนะคะ และแน่นอนงวดที่ เก้า นี้ข้าวเปลือกหอมมะลิชดเชยส่วนต่างสูงสุดนะคะ นั่นก็คือ สามพันแปดร้อยห้าสิบจุดเก้าสี่ บาท นายธีวริศกล่าวว่าเมื่อเปรียบเทียบราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงที่คำนวณในงวดที่ เก้า เปรียบเทียบกับงวดที่ แปด พบว่าราคาข้าวเปลือกหอมมะลิ ข้าวเปลือกเจ้า ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี และข้าวเปลือกเหนียวปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ ตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกรจ่ายส่วนต่างประกันราคาข้าว มาถึงงวดที่ เก้า ล่าสุดแล้ววันนี้นะคะ